เรื่องของสถานบันเทิงครับซึ่งกำลังมอมเมาเยาวชนของชาติอย่างหนักเราจะไปดูกันว่าอะไรที่เป็นสิ่งจูงใจให้เด็กไทยนั้นชอบเที่ยวติดตามในเปิดปมสังคมไทยในตอนถึงเวลาจัดระเบียบสังคมไทยครับ
นี่คือภาพแห่งความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แหล่งบันเทิงเริงรมย์แผ่ขยายอาณาเขตอย่างไร้ทิศทาง และลุกลามเป็นปัญหาสังคม เพราะเป็นต้นตอของแหล่งมั่วสุมทางเพศ แหล่งเสพยาเสพติด ที่นำไปสู่การก่ออาชญากรรมสารพัด อะไรเป็นที่ล่อใจให้เยาวชนไทย ซึ่งเป็นลูกค้าคนสำคัญของธุรกิจกลางคืน หลั่งไหลเข้าสู่วงโคจรของอบายมุขเหล่านี้
คือเจอเพื่อนๆที่เขาเคยไปเที่ยวกันมาก่อน แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่า มัน ตื่นเต้นดีสนุก เจอคนแต่งตัวแปลกๆหลุดๆเข้าไปจะมีโลกส่วนตัวของเขาอะครับ ก็คือเขาจะอยู่กับกลุ่มของเขา จะทำอะไรคือเขาก็จะไม่สนใจโต๊ะข้างๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีนึก อย่างบางคนไปเป็นแฟนกันนึกจะกอดก็กอดกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนชวนอยากไปเปิดหูเปิดตาเพื่อนชวนเปิดหูเปิดตามั่ง เอ่อแล้วก็มีอีกอย่างก็มันจะ เป็นเรื่องของ เพศของผู้ชายกับผู้หญิง อยากจะไปดูผู้หญิงไปเปิดหูเปิดตาเวลาเขาใส่เปิดโชว์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
จะเที่ยวกันแบบเป็นประเพณีอะค่ะ เขาจะเที่ยวกันทุกคืนวันศุกร์เสาร์อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ สมมุติเขาเปิดสามทุ่มเนี้ยก็ยังไม่ไปอะเขาเขาจะไปประมาณเที่ยงคืน แล้วก็แบบกว่าจะกลับนี่ก็ตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องที่น่าหนักใจสำหรับผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากการที่ลูกเข้าไปข้องแวะกับสถานบันเทิง จนพฤติกรรมของลูกเปลี่ยนไปในทางที่เลวร้าย กลายเป็นเด็กใจแตก หันหลังให้โรงเรียน และหนีออกจากบ้าน
จากการที่เขาเถียงเรา จากการที่เขาเริ่มเริ่มเริ่มเถียงเรา ซึ่งทุกทีเขาจะไม่เถียง แต่พอเขาเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนก็คือ ติดเพื่อนสถานบันเทิง จากการที่เพื่อนพาไปเที่ยว เที่ยวครั้งแรกของเขาเลยก็คือไปเที่ยวที่ไอเนี่ยโพสามต้นน่ะ แล้วก็อยากไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าสังคมตอนเนี้ยเขาไม่นิยม เด็กผู้หญิงที่อายุถึงยี่สิบแล้ว ส่วนใหญ่ๆผู้ใหญ่ชอบมองเด็ก ในอายุที่ต่ำกว่า มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมา
การเข้มงวดกวดขันสถานบันเทิงให้ดำเนินกิจการภายใต้กรอบที่กฎหมายกำหนด จึงน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำให้สังคมดูดีมีระเบียบขึ้น บนพื้นฐานความถูกต้องทางศีลธรรมและจริยธรรมของส่วนรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประคับประคองเยาวชน ซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลของชาติ แต่สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามในการดำเนินนโยบายจัดระเบียบสังคม ก็คือการจับตาแหล่งมั่วสุมใหม่ของเยาวชน โดยเฉพาะสถานที่ส่วนบุคคล ตามหอพัก อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียม ไปจนถึงร้านอินเทอร์เน็ต และวางมาตรการให้เข้มงวดยิ่งขึ้น
หอพักเนี่ยเป็นแหล่งรวมเรื่องของยาเสพติดที่จะใช้กันอย่างอุตลุดเลยแล้วก็ใช้กันอย่างมากนะโดยเฉพาะวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันหยุดเนี่ยนะครับจะแล้วก็มีเรื่องการ ซื้อขายบริการทางเพศเนี่ยเอเย่นทั้งหลายก็จะไปหาตามหอพัก นะครับการจับคู่กัน นะฮะ การ มั่วสุมหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเมื่อเมื่อเมื่อมันใน การจัดระเบียบภาคกลางคืนเนี่ยมัน หนักขึ้นเข้มงวดขึ้นเนี่ยมันก็จะทะลักไปอยู่ภาคกลางวัน
กระแสผลักดันของประชาสังคม คือการเรียกร้องให้มีการกำหนดบทลงโทษที่รุนแรงและจริงจังกับผู้ประกอบการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เข้าไปหาผลประโยชน์จากช่องว่างของกฎหมาย
ถ้าเราสามารถจัดโซนนิ่งสถานบริการได้ การควบคุมก็จะง่ายขึ้น เมื่อมีการกวดขันเข้มงวด เยาวชนก็คงจะไม่กล้ามาเที่ยว ให้อย่าง มากมายมหาศาลอย่างทุกวันนี้
ประชาชนเขาจะเป็นคนกำหนดพื้นที่เองว่าตรงนี้นะเป็นสถานบริการ เขาจะเป็นคนติดตามตรวจสอบเขาจะเป็นคนให้ข้อมูลเขาจะเป็นคนที่บอกเลยว่า มีเจ้าหน้าที่ทุจริตรับสวยหรืออะไรต่างๆถูกไหมครับเขาจะสอดส่องและเขาจะเป็นเจ้าของพื้นที่จริงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า รัฐบาลน่าจะเอาพลังประชาชนเนี่ยนะครับเข้าไปจัดการจริงๆนะครับลำพัง ทางฝ่ายการเมืองอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่ามันจะอาจจะกลายเป็นลักษณะของนโยบายไฟไหม้ฟาง
การจัดระเบียบสังคมแม้จะเกิดขึ้นและยังไม่เด่นชัดมากนัก แต่ก็ถือว่าการเริ่มต้นได้เกิดขึ้นแล้ว ความหมักหมมของปัญหาทำให้ต้องใช้เวลาที่ต่อเนื่องในการดำเนินการ พลังของประชาชนจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายจัดระเบียบสังคมให้เกิดความยั่งยืน ไม่ว่าการเมืองจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นใด